ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
คนถ้าฮุนมาเน็ตขึ้นมาโดยขาไม่แข็งนะ ผมว่าเตียบัญเอาแน่
เผยลึกฮุนเซนปลดสรัยดึกดันปรมเฮงขึ้นแทน ปูดฮุนเซนหนีบเตียบันติดตูดไปเวียดนาม ที่แท้วิ่งแจ้นไปขอกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หลังเริ่มหมดสต็อก แต่สุดท้ายหน้าแหก วงในคอมเมนต์เผยเตียบัญภักดีจริงหรือแซงทำล่าสุดค่ะเพจเดชานฤนาถได้มีการออกมาขยี้ซ้ำปมพลโทสรัยดึก หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข้อมูลสะพัดว่าตุยหลังจากที่ไทยมีการใช้ เอฟ สิบหก เสิร์ฟไข่เขียวแต่ต่อมาก็มีการออกมาเคลื่อนไหว โดยได้มีการโพสต์เปิดโปงว่าสไลดึกยังไม่ตาย แต่ฮุนเซนกับทักษิณกำลังจะตาย สายข่าวรายงานตรงเผงเลยว่าสไลดึกแอบหนีไปประเทศเวียดนาม ตั้งแต่ที่กองทัพไทยทิ้งไข่ เอฟ สิบหก ถล่มกองทัพเขมรแดงในแนวหน้า จนแทบจะหายเกลี้ยงหมดกองทัพ โดยอ้างว่าป่วยด้วยความดันสูง เลยกลับมารักษาตัวที่บ้าน และสร้างภาพตบตาสายข่าวไทยว่าสไลดึกเสียชีวิตแล้ว และฮุนเซนได้ส่งเมียมางานศพสไลดึก และบางข่าวก็บอกว่าหลบหนีไปจีน ทำไมสไลดึกต้องไปเวียดนามตอบเพราะไปขอความช่วยเหลือให้เวียดนามสนับสนุนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และลูกกระสุนปืนใหญ่ให้เขมร เพราะทหารเขมรมันยิงทิ้งยิงขว้างจนหมด ประสบความสำเร็จไหม ตอบ เวียดนามไม่ให้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมฮุนเซนถึงได้มีการถกสังขาร บินไปเวียดนามไปเจรจาด้วยตนเอง แต่ก็ล้มเหลวกลับมา ไม่ต้องแปลกใจไปว่าทำไมทหารเขมรถึงได้แค่ยืนมองตาปริบๆที่เห็นทหารไทยกำลังขึงรั้วลวดหนามขยายแนวเขตเพิ่มไปเรื่อยๆ ในขณะที่ฝั่งแม่ทัพภาคที่สองเขมรที่ขนกำลังกันมานับหมื่น ก็มีอาวุธหนักประเภท อาร์ พี จี เท่านั้น ลูกกระสุนปืนใหญ่ก็มีจำกัด จึงคอยเล่นสงครามประสาท ด้วยการส่งโดรนมาป่วนรบกวนในช่วงแรก ทำไมตอนนี้ค่อยๆเงียบไป ช่วงนี้ฝนตกหนัก โดรนกระป๋องโดนฝน ทำให้โดรนกระป๋องช็อตตัวเองตายกันหมด แล้วกองทัพไทยเรารออะไรอยู่ โอกาสมาถึงแล้ว รอการประชุม จี บี ซี งวดสุดท้ายที่เขมรเสียก่อน ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง กองทัพไทยเขาพร้อมเปิดไฟเขียวถล่มเขมรอยู่แล้ว แต่มันคุยนักคุยหนาว่าพร้อมจะถล่มประเทศไทย มันก็สร้างภาพโกหกคนในประเทศของมันไปวันๆ เพื่อให้มันยืดเยื้อเข้าไว้ก็เท่านั้น มันกลัวกองทัพไทยจะถล่มมันจริงๆมากกว่า ไม่งั้นมันจะส่งกษัตริย์ของมันไปขอร้องจีน มาช่วยไกล่เกลี่ยให้มันไหม ส่วนฮุนมาเน็ตมันยอมบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจาก ยู เอ็น เอส ซี ให้มาช่วยไกล่เกลี่ยให้มันเพราะมันกลัวว่ากองทัพไทยจะเปิดฉากถล่มพวกมันในรอบที่สองจริงๆมันคุยว่าจะส่งรถถังมายึดกรุงเทพนะตอบโอ้ยให้มันขับรถถังผ่านทุ่งนาบ้านมันให้ได้เสียก่อนเถอะสรุปสไลดึกฉลาดที่สุดที่แกล้งมาป่วยหนักเอาตอนที่เขารบกันมันเลยรอดแถมเสนอตัวเองไปเจรจากับเวียดนามเพราะจะได้ไม่ถูกฮุนเซนส่งไปเสียชีวิตแนวหน้าเลยมีโอกาสมีชีวิตได้เห็นภาพจุดจบของตระกูลฮุนกับตระกูลชินนั่นเองพร้อมกับมีการแนบข่าวค่ะของสื่อไทยรัฐที่มีการรายงานเมื่อวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่มีการระบุว่าพลโทสรัยดึกยังไม่เสียชีวิตความดันขึ้นระหว่างสู้รบหลบรักษาตัวฮุนเซนไม่พอใจรบแพ้สูญเสียหนักตั้งพลเอกปรมเฮงขึ้นมาแทนวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีพลโทสรัยดึกรองผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สามของกัมพูชาถูกพูดถึงในการสู้รบเข้าสู่วันสุดท้าย ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าเสียชีวิตในสมรภูมิรบเขาพระวิหารนั้นหลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวใดๆของนายพลกัมพูชาผู้นี้ออกมาอีกเลยสร้างความสงสัยว่าตกลงพลโทสรัยดึกเสียชีวิตจริงหรือไปหลบอยู่ที่ไหนล่าสุดทีมข่าวซีทรูได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวในจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชาว่าพลโทสรัยดึกยังไม่เสียชีวิตแต่หลบไปรักษาตัวในประเทศเวียดนามและตอนนี้กลับมารักษาตัวที่บ้านพักในกรุงพนมเปญแหล่งข่าวบอกกับทีมข่าวซีทรูว่าพลโทสรัยดึกมีบ้านพัก สามถึงสี่ หลังและมีบ้านพักอยู่ที่จังหวัดพระวิหารด้วยถือเป็นคนมีอำนาจและชื่อเสียงของจังหวัดพระวิหารและบัญชาการรบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ด้วยความที่อายุมากแล้วทำให้พลโทสรัยดึกมีปัญหาสุขภาพซึ่งอาการป่วยที่เป็นอยู่ตอนนี้คือโรคเบาหวานและโรคความดันดังนั้นตอนที่เกิดการสู้รบกับไทยในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมพลโทสรัยดึกยังต้องสู้กับโรคเรื้อรังสองโรคนี้ที่เป็นอยู่ด้วยซึ่งก็มีการรายงานว่าในช่วงการสู้รบความดันของพลโทสรัยดึกขึ้นสูงทำให้ต้องออกจากสนามรบไปรักษาตัวโดยแหล่งข่าวบอกว่าตอนแรกพลโทสรัยดึกไม่ได้รักษาตัวอยู่ในกัมพูชาแต่มีการพูดต่อๆกันว่าไปรักษาตัวที่ประเทศเวียดนามแล้วตอนนี้กลับมารักษาตัวที่บ้านพักในกรุงพนมเปญแล้วล่าสุดทีมข่าวซีทรูมีการตรวจสอบจากแหล่งข่าวชาวกัมพูชาอีกรายทราบว่าความสูญเสียจากการสู้รบที่เขาพระวิหารและการถูกยึดพื้นที่บนภูมะเขือทำให้ฮุนเซนไม่พอใจอย่างมากจึงปลดพลโทสรัยดึกออกจากตำแหน่งและแต่งตั้งพลเอกปรมเฮงขึ้นมาแทนทำให้พลโทสรัยดึกต้องเก็บตัวอยู่อย่างเงียบๆเมื่อลองเข้าไปดูทางช่องทางโซเชียลมีเดีย TikTok ของพลโทสรัยดึกพบว่าโพสต์ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมเป็นการโพสต์ทำนองว่ากองทัพกัมพูชารื้อรั้วลวดหนามของทหารไทย และปลดธงชาติไทยบริเวณพื้นที่ชำแต่ ซึ่งในตอนนั้นภาพเหล่านี้กองทัพภาคที่สองก็มีการตรวจสอบพบว่าเป็น fake news ของกัมพูชา โดยหลังจากที่โพสต์ค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนค่ะเข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเช่นตอนปะทะกันผู้นำไปไหนฮุนเซนโพสต์ว่าบัญชาการรบแต่ข่าวว่าไปสิงคโปร์ฮุนมาเน็ตไปศาลโลกสไลดึกไปเวียดนามทุกคนไม่อยากไปเฝ้าพระเจ้าปล่อยทหารกัมพูชาผจญชะตาขาดตามลำพังบางคนค่ะก็มีการถามว่ามันโม้ว่าจะส่งรถถังมายึดกรุงเทพหรอจริงๆคือมันกลับกันเลยเรานี่แหละจะส่งรถถังไปยึดพนมเปญได้ภายในสามวันส่วนปราสาทหินนครวัดที่มันภูมิใจนักหนารถถังไทยจะไปยึดที่นั่นในเวลาสองชั่วโมงได้แน่ๆโม้ไปวันๆนักเขมรเห็นเอารถถังโบราณสมัยพระเจ้าเหาออกมาเดินเครื่องควันขมงแล้วมันจะวิ่งมาถึงกรุงเทพได้อย่างไรเห็นติดลมดึงดันไปไหนก็ไม่ได้และอีกคนค่ะก็มีการเข้าไปให้ข้อมูลว่านายพลคนใหม่ที่มาแทนสไลดึกเคยเข้ามารักษาทำการผ่าตัดรักษาดวงตาในประเทศไทยอยู่รักษาตัวเป็นเดือนๆจนหายดีแล้วจึงกลับไปประเทศตัวเองเมื่อปีที่แล้วอย่างไรก็ตามค่ะการไปเวียดนามของฮุนเซนในครั้งนี้ในการไปร่วมงานครบรอบ แปดสิบ ปีวันชาติเวียดนามก็ถูกจับตาว่าไปโดยที่เวียดนามไม่ได้เชิญแต่เมื่อไปแล้วเวียดนามก็ต้องให้การต้อนรับตามมารยาทและการที่ฮุนเซนค่ะมีการหนีบเอาพลเอกเตียบันไปด้วยก็ยิ่งทำให้ชี้ชัดว่าการไปเวียดนามครั้งนี้ต้องเกี่ยวข้องกับทางการทหารยิ่งเป็นการเพิ่มน้ำหนักการไปขอทานไปขออาวุธอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้ว่าเตียบันจะมีการส่งต่อตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้กับลูกชายเตียสเรฮาแต่ก็เป็นการส่งต่อไม่ต่างจากฮุนเซนที่มีการส่งต่อตำแหน่งให้กับฮุนมาเนตสุดท้ายผู้เป็นพ่อก็ยังกุมอำนาจอยู่ดีโดยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนไทยที่อยู่ในประเทศเขมรมานานจนร่วงรู้ข่าววงในของเขมรเคยมีการออกมาแฉเรื่องของเตียบันเกี่ยวกับการยึดอำนาจฮุนเซนผ่านช่องขุนกระเพราไว้อย่างน่าสนใจเราลองไปฟังกันค่ะว่าเตียบันนั้นจงรักภักดีต่อฮุนเซนจริงหรือว่าเสแสร้ง
พี่มองยังไงถ้าเกิดว่ามันแพ้ไปแล้วเนี่ยแล้วไอ้พวกไหนกลุ่มไหนที่จะลุกขึ้นมาก่อความวุ่นวายล้มอำนาจของฮุนเซน
โอ้ไม่ ถ้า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 ในตอนนี้ผมว่า ยากอ่ะ อืม ยากหรือไม่ต้องรอต้องรอเขาตายอ่ะแล้วคุณมาเนตขึ้นมาแล้วคุณมาเนตคุณมาเนตขึ้นมาถ้าในความคิดผมนะคุณมาเนตไอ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 ที่เขาหา ที่เขาหาเรื่องไทยเนี่ยหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยคือสร้างบารมีให้คุณมาเนต
ครับ
เพราะว่าตัวเขาที่เหลาเหย่ดูท่าทางในทีวีก็รู้แล้วไม่ไหวละเออ คนถ้าคุณมาเนตขึ้นมาโดยฐานไม่แข็งนะผมว่าเตียบันเอาแน่ อืม ถ้าในในมุมผมนะ
เอ๊ะ มันมันจะเป็นไปได้เหรือพี่ในเมื่อเตียบันตอนนี้ก็โดนตัดแข้งแข้งตัดขาไปหมดจนเตียบันตอนนี้เหมือนกับลูกหมาเชี่ยงๆตัวหนึ่งเลย
ก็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 ใช่แต่ว่าผมว่ามันก็เขาก็ ก็ก็ต้องวัดจากคุณมาเนตที่ก็ยังบารมีไม่ถึงเหมือนกันนะ
อืม
ว่ามาเนตก็บารมีผมว่ายังไม่ถึง ถ้าฮุนเซนตายผมว่าผมว่าพรรคฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรงข้ามที่มันเก็บกดมานานมันก็รอโอกาสนี้เหมือนกันนะแต่ว่า
ต่อ
เออ มันอยู่ที่ว่าจะมีใครไปสนับสนุนหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆคือถ้าเกิดว่าฮุนเซนแพ้รอบนี้แพ้แบบยับเยินเนี่ย
อืม
เกิดความวุ่นวายในประเทศเขมรแน่นอน
โอ้เละ ใช่ใช่ใช่คนประท้วงคนอะไรแน่นอนแล้วยิ่งยิ่งศพยิ่งอะไรเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยไอ้เรื่องศพมันถึงปิดที่เป่งเลยอะว่าว่าไม่มีตายอะไรของมันเนี่ยเพราะว่ามันมันมันก็ระส่ำระผมว่าเขาระส่ำระสายเรื่องนี้พอสมควรนะ
ครับแล้วไอ้นั่นไอ้นั่นล่ะพี่ มันมีข้อมูลข่าวสารที่ออกมาจากทางฝั่งของเขมรไหมว่าไอ้ เรื่องศพของเขมรเนี่ยที่มันรบกับไทยมันตายกี่คน
ไม่ไม่มีเลยเช็คไม่ได้เลยอันเนี้ย <laughs> มันก็มีแต่ข่าวปลอมที่เราเห็น
ครับปิดเงียบเลยใช่ไหม
เออแต่ว่าไอ้เรื่องคนชาวบ้านเริ่มตามหาพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยจริง อืม จริง
อ๋อที่ตามหาคนที่มาลบนั่นนะครับ
แต่ว่าเขาใช่เขาไม่สามารถรวบรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ไงว่าไปเปิดเว็บหรือเปิดเอ่อเฟซบุ๊กเพื่อรวบรวมรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
ตายหาแน่นอนคนเปิดอืม
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม